สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นักเรียนนักบอกทำความเคารพกันค่ะวันนี้ หัวหน้ายังถ่ายรูปทีนี้
วันนี้มีพวงกุญแจมาแจก อ่าอันนี้ ดุกดิกดุกดิกแหมใครได้แล้วอาจเดี๋ยวอาจจะได้อีกก็ได้ ส่งเลยครับส่งแป้งเลย ส่งไปทางขวาส่งไปทางขวา ไม่ต้องทายังไม่ต้องทาครับ เอาละ เดี๋ยวเพลงหยุดแล้วอยู่ที่ใคร ส่งไปส่งไป อ่า โดนเองแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแป้งอยู่ที่ใครบ้างอยู่ที่พี่สตาง อยู่สองสามสี่เอาพี่บังออนจับหนึ่งชิ้น จับหนึ่งชิ้น อันนี้คำสั่งเขาจะอยู่ในนี้ว่าให้ทำอะไร อันนี้เขาบอกว่าทาคนที่สองทางขวา เอาละครับ ทาคนที่สองเอาเปิดเปิดกระเป๋าแล้วทาคนที่สองทางขวาคนที่สองของคนนี้ คนที่สองทางขวาพี่นิด อ่า อ่า เอาละครับ ทาคนที่สองทางขวา เอาละครับสวยแล้วครับ
ไหนล่ะเออ
วันนี้เป็นแป้งหอมนะครับธรรมดาหยิบแป้งแป้งเย็นมามันเดี๋ยวเย็นมาก แป้งจะอยู่ที่ใครนะ เอาพี่สำราญอีกแล้วเอา ไม่แน่ ไม่แน่ อ่าหนึ่งชิ้นอ่าอันนี้ คำสั่ง เอาทานหน้าตัวเองเลยครับ อ่า โอเค แป้งหอมหอมแป้งน่ารัก
อ้าว
โอเค สวยสวยนะ เหลืออีกสองชิ้นจะโดนอะไร คนนี้ไปนั่งที่พูดใหม่เดี๋ยวอันนี้ถ้าถ้าหยุดที่พี่สำราญเองผมจะมีรางวัลให้ สองครั้งแล้ว โอเค เอาเร็ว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  อ่า ผมผมไม่รู้นะคนหยุดเขาหยุดตรงไหนผมก็ไม่รู้ เอาแล้วครับ มาจับมาหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นชิ้นพัดลมอันนี้พัดลมมือถือครับพัดลมมือถือนี่ทายัง ยังยังไม่ได้ต้องทาก่อน ทาก่อนแล้วก็จะได้รับของรางวัลอีกหนึ่งชิ้น เอาแล้วคราวนี้คราวนี้ใครจะโดนเนี่ย ไม่ใช่ข่าวแล้วผมผมเขียนเอง ทาคนที่รักมากที่สุด บางคนอาจจะรักครูมันก็ได้ เรารักคนหลายคนได้ไหม ได้เราอาจจะไม่ต้องทาคนเดียวอาจจะทาสามคนสี่คนห้าคนก็ได้เชิญครับใครที่มีแป้ง เอาเลยครับ ทาคนที่รัก เดี๋ยวเราถ่ายรูปนะเราจะขาวขาว โอเค นี่แหละทุกคนเป็นเป็นคนที่รักอืม โอเคถูกแป้งเย็นเย็น แป้งปิ๊กกี้ฮีทนะเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ใครไม่โดนแป้งเลยครับเนี่ยใครไม่โดนแป้ง
จำหน่ายได้นะคะ
อ่า
อาจารย์กว่าใครใคร
เอออืม
ใครใครจะท้าพอมาเร็วเร็ว เร็วโอ้โหดูอย่างนี้
ครับ
ยิ้มยิ้มค่ะมีความสุข
ครับ
ลอยคนลอยคนลอยคน
<laughs> โอ้นี่หนูดาวไปไหนล่ะ เหรออืม
เป็นผู้ชาย ก็เหมือนกัน เออโอเคนะ เป็นผู้หญิงเป็น ลำวันตอนวันลอยกระทง
เอา ใครอยากเข้ากล้องมาทางนี้ สวยๆเอา สวยๆงามๆอืม
สามารถทำกินได้บ่อยๆ แกงได้ทำน้ำยาได้ แกงเผ็ดแกงส้มได้ทุกอย่าง มะกรูด ผิวเป็นน้ำมันได้ เอ่อน้ำมะกรูดเนี่ย ชงกับน้ำอุ่น กับมะขามเปียก มะนาวครึ่งซีกอย่างละครึ่งซีก ดีท็อกมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าไม่ไม่ต้องว่าที่หนึ่งที่สองให้ค่ะรางวัล เนี่ยมันเนี่ย เนี่ยมันไม่มาแล้ว มันจะไปรู้เรื่องประเทศมานะ ไปไหนของลูก ตังเยอะให้นะไม่นี่จะอยากให้ได้มาปั่นจักรยานมาได้อะ
เอา
ดูคนทำด้วยเออทำด้วย เดี๋ยวพอ พอนั่นจะหมดแรง
แต่ละ เอาสวัสดิ์ ต่ำกว่าเจ็บแต่ละ เออ
จะได้นะไม่ได้
เอาอืมอืมอืม อืมอืมอืมมา
อ่ะทานข้าวกันนะคะหิวใจหิวแล้วแหละ เดี๋ยวเขาเยอะเงินค่ะทานได้จ้ะ เขาแพ็คกระปุกสำเร็จวันนี้
เออรีบหยิบขนม
ตุลาเขาเจ็บ
เบี้ยยังชีพ
เดือนแรก
แล้วไม่ใช่พันกว่าเหรอ
มึงเอาทำ
เจ็ดสิบเหรอ
โลกอ่ะ มึงนึกว่าดีนี่ต่อไปมึงจะรู้
ได้เจ็ดร้อย ดีใจ ตื่นเต้นเฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
นะ ต่อไปมึงจะรู้กูเป็นมาก่อน
ไอ้นู้นอีกนานไอ้นู้นอีกนานนะ
กูรู้
อีกยี่สิบปีมาได้เจ็ดร้อย
เขาว่าอย่างเงี้ยกูเป็นมาก่อน
ปี ถ้ายังไม่ตายก็
กูรู้
ดีใจด้วยเราก็มีมีอะไรนะเงินเดือนกินตัว
ได้หกร้อย
หกร้อย
ไม่ต้องหมอแฟนนี่
เฮ้ยเอาไปทำอะไรเนี่ย
ในสวนผักก็เยอะแยะ
เก่งนั้นไม่พอหรอก
เป็นเก็บเงินอย่างเดียว
ได้เลย
กลุ่มไหนทำไปเตยก็ทำอันนี้อย่างเดียวเลยง่ายดี
ผ้าธง
ที่หาไปมะม่วง
ผ้าผ้าธงกับกลุ่ม ก็ยังมาก คนละสอง แต่แต่ เอาที่มันง่ายกว่านี้ใบขนุนใบอะไรที่แบบเก็บมาได้ใบมะยมอะไรพวกนี้
อันนี้ใส่กระปุกเลยป่ะคะ
นั่นแหละ
ใส่กระปุกเสร็จแล้วใส่กระปุกเลยป่ะคะ
ดอกแคทำได้นะดอกแค
เสร็จแล้วใส่กระปุกเลยนะคะ
แคก็ได้ ไออะไรล่ะ
ใบโกศล
ใส่เลยนะคะเดี๋ยวได้เจ็ด
สน
มันจะมีนี่
เนี่ย
หายาก
กระถินน่ะกระถินน่ะปากกระถินน่ะปากกระถินก็ได้
ไม่กระถิ่นมี
พักไม่ดี
ไปเนาะ ที่เขาขึ้นไปเอาที่ศรีสวรรค์
ใบลายมี
กลุ่มกลุ่มหนึ่งอาจจะเอาสักสองแบบ